วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลย แขนใหม่ล่าสุด Mark สี่สิบเจ็ด อ่ะก็คือเป็นอันเดียวกับ Mark สี่สิบหก แค่จะเป็นสีมันจะเป็นสีเงินอ่าพื้นเป็นสีเงินเป็นหลัก เอ่อไอตัวนี้ก็คือจะทำจะทำจากแขนแขนขวานะไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นแขนซ้ายอ่า เอามาดูไฟก่อนไฟก็ธรรมดาก็จะเป็นตัวนี้อยู่แล้วเป็น เป็นไฟที่มือ หนึ่งจุด แล้วก็ที่เพิ่มมาก็คือตรงนี้คือลูกเล่นมันก็จะเป็น ไฟเพิ่มเข้ามาอีกสองจุด ก็จะเป็นไฟสามจุด อ่ะเดี๋ยวจะมาอ่ะดูดูรายละเอียดแล้วกันเอ่อมันก็เป็นมือคล้ายๆกับ คล้ายๆกับมือมือมือแบบเก่า จะจะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามาอ่ะตรงนิ้วอ่ะตรงนิ้วดูที่นิ้ว ข้อนิ้วมันจะมีรายละเอียดเสริมเข้ามาอีก อ่ะแล้วก็ข้างหน้า ก็จะจะต่างจากมือของมาร์กอื่นๆอ่ะก็จะเป็น ชุดหลังๆก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเข้ามา ตัวนี้ก็คือ แยกไปเลย ตัวนี้ อันนี้ก็คือจะติดไปเลยสปริงเวลาใส่อันนี้ก็จะเป็นสปริงยืด จะใส่ง่ายกว่าเดิม อ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูกันขั้นตอนการใส่ฮะใส่ดูปึ๊บ จะต้องโผล่มือออกมานิดนึง เพื่อใส่ตัวนี้ ด้านใน ถุงมือก็คือใส่เหมือนถุงมือเข้าไปเลย ก็แบบนี้ ก็ เข้ามา ยากนิดนึงตรงนี้ถ้ามีคนช่วยใส่ก็จะดีมากเลย กระดุม แล้วก็ปิดเข้ามา เวลาใส่ก็นี้ คือเลื่อนเข้าไป ก็จะมีตัวล็อกตัวล็อกมือด้านใน เอาไว้ล็อกเพื่อไม่ให้มือมันเคลื่อน มันจะมีคนช่วยใส่ก็จะดีมากๆก็พยายาม ออกแบบให้มันใส่เองได้แต่ว่ามัน มันก็ยากนิดนึงถ้าถ้าอยากจะให้ใส่แบบ สมบูรณ์อ่ะก็ใส่อ่ะ เลื่อนดู ค่อยๆล็อกอ่ะเลื่อนเลื่อนล็อกนิดนึง ไฟไฟก็จะเป็น ไฟ ตัวนี้ก็เป็นตัวต้นแบบ อาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ลองให้ดู ก็ใช้ขยับมือได้ อ่ะ โอเคแล้วล่ะสำหรับรีวิวขอบคุณครับ